พบกับ Ingon Channel ค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมาชงกาแฟแล้วนะคะ ด้วยเครื่องมือชิ้นใหม่ของป๊าป๊าหนูเองค่ะ เป็นเครื่องชงกาแฟนะคะแต่อย่างแรกเราต้องเติมน้ำลงไปก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สองเราจะใช้ผงผงกาแฟที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ มาใส่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแล้วก็เราก็จะไปใส่ในนี้เลยค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะเป็นแบบไร้สายนะคะ มีแบตเตอรี่ค่ะ เราสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ตามใจเลยนะคะ แบตหมดเราก็จะถอดชาร์จแบตนะคะ นี่ อันนี้เป็นเป็นที่เราต้องเอาไปชาร์จนะคะ เป็นตัวแบตค่ะ คือยี่ห้อเหมือนเครื่องมือป๊าป๊าหนูก็เลยนะคะถ้างั้นเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราจะกดปุ่มสวิตช์อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ นั้นมันขึ้นสีแดงอย่างนี้นะคะ เครื่องก็จะทำงานนำน้ำนะคะ ผ่านกระบวนการต้มให้มันร้อน แล้วก็ไหลผ่านผงกาแฟมาแก้วนี้นะคะ รอสักครู่นะคะเพื่อนๆ เสียงเครื่องทำงานแล้วค่ะ เสร็จแล้ว นี่นะคะเครื่องทำงานแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่น้ำหยดแล้วนะคะ นี่นะคะเครื่องทำงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ นี่นะคะคือกาแฟที่น้องอิงออนทำเองค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟให้ป๊าหนูกินเลยค่ะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ ก็จบการรีวิวเครื่องมือชิ้นใหม่ของป๊าหนูแล้วค่ะ นี่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Ingon Channel ด้วยนะคะ นี่ บ๊ายบาย